I love it. I love it. I love, I love, I วันนี้เราจะมาในลุค Fit and Firm สำหรับสาวที่มีโหนกแก้มสูง ให้ทุก move สวยอยู่หมัด เริ่มต้นจากการใช้คอนซีลเลอร์เนื้อครีมนะคะ ลงที่บริเวณใต้ตาค่ะ เกลี่ยให้ทั่วจากนั้นใช้นิ้วค่ะกด สีแก้มนะคะใช้ตัว Natural Face Tint นะคะ แต้มลงที่หน้าแก้มเพียงปริมาณเล็กน้อยและรีบเกลี่ยโดยการใช้ฟองน้ำค่ะ เพิ่มมิติให้โครงหน้าดูชัดมากขึ้นนะคะ ด้วยตัว Face Illuminator เราจะใช้แปรงลงรองพื้น เกลี่ยที่บริเวณโหนกแก้มสำหรับตัว Product ด้านบนค่ะ เป็นไฮไลท์ลักษณะเนื้อครีมนะคะ คุณสามารถใช้เนื้อครีมตัวนี้นะคะ light เพิ่มมิติให้กับโครงหน้าที่บริเวณกลางหน้าเป็นรูปตัว T ค่ะ ตามทับด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ลงเพียงปริมาณเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ จะเพิ่มความชัดด้วยสีจากตัว Gradation Compact ค่ะ ปัดไปที่บริเวณโหนกแก้มนะคะ ลักษณะเขียนคิ้วที่แจ็คใช้นะคะ จะเป็นลักษณะเขียนคิ้วแบบเจลค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยสามารถติดทนมากขึ้นค่ะ ดัดขนตาสักหน่อยนะคะ สาวๆหลายคนคงขาดมาสคาร่าไม่ได้ใช่ไหมคะ สามารถใช้สูตร Super Waterproof ได้ค่ะสำหรับสีลิปสติกนะคะ ใช้เนื้อ sheer ปิดท้ายนะคะด้วยการ Fix Makeup ทั้งหมดค่ะ ด้วยตัว BB Secret Makeup Fix Oops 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 เป๊ะเวอร์
Beneficial สีสันแห่งคุณค่าธรรมชาติจาก Oriental Princess